หนูดูไฮโซเขาอ่ะอ้าวทายเข็มขัดเสีย
หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้ามีผัวมึงดูผิดเลยเนี่ย กำนันเนี่ย มึงดูกูเท่ไหมเนี่ย ฮะ ก็สั่ง Lazada มาร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ย จริง ไม่ได้โกหกอะ ครั้งแรกผมก็คิดว่าสามร้อยกว่าผมเลยสั่งซื้อมาอีกสามเส้นโอ้แม่นร้อยยี่สิบห้าบาท มันลดราคาวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอะไรเนี่ยนะมันลดนะ เมื่อคืนสั่งแม่นเลยสามเส้นเนี่ยแล้วมัน จังหวะมันดีด้วยนะเนี่ยมันรัดอันนี้ด้วย ที่แพงก็มีเส้นละลูกชายซื้อให้สามหมื่นกว่าบาทก็มีไอ้ตัวเฮดอ่ะ กูก็มาดูว่า แม่งก็ตัวเฮดอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ของปลอมนะแต่ยี่ห้ออะไรไม่รู้มันไม่ให้สปอนเซอร์ไม่โฆษณาให้มันหรอก หนังก็หนากว่าอันนั้นก็มี สามหมื่นกว่าบาท ก็เหมือนเราจะเลือกผู้หญิงเป็นเมียน่ะกูว่าอีนี่อดทนกว่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย หนังก็หนากว่าเนี่ยฮะ โอ้อีนั่นกระแดะ มาเนี่ยเกี่ยวอย่างเงี้ยจะหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้กูเลือกนี่เป็นเมียดีกว่าเนี่ย นะ ใช่ไหม จะเลือกเมียเนี่ยนะ เดี๋ยวขายวะ อ่ะมึงดีกว่า กำนันหรือผู้ใหญ่